สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป ขุดเขียดในทุ่งนากันนะครับ หลังจากที่ฝนตก นี่นะครับเหมือนมีต้นข้าวงอกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นอาหารให้กับวัวควายนะครับ
เรานักเอาบทสอน โอ้โหล่ะ นี่ นี่ที่เจ้ามี นี่นี่เครียดเลย เดี๋ยว
没几没几啊。哎，啦，你不过去话，哎哎哎，
หนูอันนี้ขาดดูกัน
他在那里呢？
อืม อืม ดูไหมนะ ดูแล้วนี่แหละเนี่ย
哎，不就还老好呢？
จะกว่าเราบ้าน
哎，这还呢？
อืม
ปีเท่าไหร่นะครับ
นี่นะ อืม อืมเดินที่
เนี่ย
你那把人拉了，哦，我没见呢。
อืมไปเลย ดูเนี่ย
我妈我打你。
โอ้ไปเลย ดูก็ได้ ที่เรามาจะตุกิสิก็ไปจะปลื้มที่ภาษาเขาคือ
ดูมาให้ฟอร์มเที่ยวนะ
ไปดู
ถ้าดูให้ดีนะเนี่ย
นี่ก็ไม่เว้ย ที่เดียว
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ตามชนบทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ